บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบ สหายเก่า ซีหยุนจือรดน้ำต้นไม้เสร็จก็เก็บกวาดใบไม้แห้งในสวน ก็มีเสียงดังมาจากนอกบ้าน นางคิดว่าปู้ถาและลูกชายกลับมาแล้วจึงรีบเช็ดมือกับผ้าคาดเอว ก่อนจะรีบเดินไปเปิดประตู ทันทีที่เปิดประตูออกนางกลับพบว่าผู้ที่มาเยือนเป็นบ่าวรับใช้ชายคนหนึ่งอายุราวหกสิบ เขาค้อมคำนับให้ซีหยุนจือแล้วกล่าวอย่างสุภาพ คารวะฮูหยินท่านแม่ทัพปู้อาศัยอยู่ที่นี่ใช่ไหมขอรับ ชายผู้นั้นมีผมสีดอกเลาแต่ท่าทางยังคงกระฉับกระเฉงอากับกิริยาเหมือนคนที่ได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีการที่เขาพูดชื่อท่านแม่ทัพปู้ฐานแสดงว่าเคยรู้จักกับสามีนางมาก่อน แต่หญิงสาวไม่เคยได้ยินปู้ฐาน เราว่ามีคนรู้จักอยู่ที่แคว้นฉี นางตอบกลับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ใช่แล้วไม่ทราบว่าท่านคือ ชายผู้นั้นไม่ได้ตอบคำถามของซีหยุนจือแต่กลับถามต่ออีกว่า อ๋อถ้าอย่างนั้นตอนนี้ท่านแม่ทัพปู้อยู่บ้านหรือไม่ ซีหยุนจือยังคงยิ้มแล้วส่ายหน้าพร้อมกับตอบว่า เขาพาลูกออกไปเดินเล่นนอกบ้านอีกสักครู่ก็คงกลับหากท่านมีธุระกับเขาจะเข้าไปนั่งรอข้างในก่อนก็ได้เจ้าค่ะ ถึงชายผู้นั้นจะมีกิริยาและท่าทางเปลี่ยนไปด้วยมารยาทแต่น้ำเสียงกลับมีเจตนาบางอย่าง ราวกับเขามาเพื่อทำภารกิจบางอย่างที่ได้รับมอบหมาย เขาหยิบซองจดหมายสีชมพูออกจากอกเสื้อ เป็นซองที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ปิดผนึกด้วยครั่งสีแดงซึ่งบ่งบอกว่าไม่อยากให้ผู้อื่นเปิดออกอ่านจดหมายที่มีลักษณะแบบนี้ต้องเป็นของสตรีแน่นอนแต่กลับถูกหยิบออกมาจากอกเสื้อของชายชราตรงหน้าจึงทำให้ซีหยุนจือประหลาดใจ ชายผู้นั้นส่งจดหมายให้และพูดต่ออย่างสุภาพ ในเมื่อท่านแม่ทัพปู้ไม่อยู่ถ้าอย่างนั้นก็รบกวนฮูหยินนำจดหมายนี้มอบให้ท่านแม่ทัพด้วย ฝากบอกท่านแม่ทัพว่ามีสหายเก่าอยากจะพบ เมื่อท่านแม่ทัพเห็นจดหมายนี้ ก็จะรู้เองว่าสหายคนใดที่ส่งข้ามาในวันนี้ ซีหยุนจือรับจดหมายเอาไว้เมื่อส่งแขกกลับไปแล้วนางก็พลิกดูจดหมายอย่างพิจารณา แต่เนื่องจากมันถูกปิดผนึกไว้อย่างดี นางจึงไม่สามารถอ่านข้อความด้านในได้ สุดท้ายหญิงสาวก็นำจดหมายไปวางไว้บนโต๊ะในห้องหนังสือ ราวเที่ยงวัน เสี่ยวอันและปู้ฐานกลับมาถึงบ้าน ชายหนุ่มแบกลูกชายไว้บนบ่า ในมือเด็กน้อยมีกังหันลมหลากสีและถังหูรู เมื่อซีหยุนจือเห็นพวกเขากลับมา นางก็เข้าไปอุ้มเสี่ยวอัน แล้วบีบจมูกเด็กน้อยเบาๆพลางพูดว่า ข้าบอกแล้วว่าอย่าให้ท่านพ่ออุ้มไม่ใช่หรือ ทำไมไม่เชื่อฟังคำสั่งบ้างเลย เสี่ยวอันยังเถียงข้างๆคูๆ ท่านแม่ ท่านพ่อแบกข้าไม่ได้อุ้มข้าสักหน่อย ซีหยุนจือจนปัญญา ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำมาดุลูกชายอย่างไรดี นางทำท่าจะยกมือขึ้นตีก้นเสี่ยวอัน แต่ถูกปู้ฐานรับไว้ และเอ่ยปากรับโทษแทนลูกชาย ข้าเป็นคนแบกเขามาเอง หากฮูหยินจะตีเขา ก็ตีข้าแทนเถิด ซีหยุนจือมองปู้ฐานด้วยท่าทางอ่อนใจ ทว่าเสี่ยวอันกลับตบมือชอบใจ โผล่เข้าสู่อ้อมแขนของนาง ใช่แล้วใช่แล้ว ท่านพ่อเป็นคนอยากแบกข้าเอง ท่านพ่อแข็งแรงที่สุด เด็กคนนี้นับวันจะยิ่งดื้อขึ้นเรื่อยๆ ซีหยุนจือตีก้นลูกชายเบาๆสองครั้ง แล้วปล่อยให้เขาไปวิ่งเล่น จากนั้นก็หันมาพูดกับปู้ฐานว่า ข้ากลัวว่าคนที่พบเห็นจะจับได้ว่าท่านแข็งแรงและหายเป็นปกติแล้ว ปูฐานลูบใบหน้านางอย่างอ่อนโยน ต่อให้ข้าง่อยเปี้ยจริง แต่นี่แค่อุ้มเด็กตัวเล็กๆเท่านั้น ไม่ได้ต้องใช้แรงมากสักหน่อย เจ้าอย่าคิดมากเลย ไม่มีใครสงสัยหรอก พูดจบ เขาก็เดินเข้าไปในบ้าน ซีหยุนจือกำลังจะกลับเข้าไปในครัว เพื่อเตรียมทำกับข้าว แต่ยังไม่ทันก้าวเท้านางก็นึกถึงเรื่องเมื่อเช้าขึ้นมาได้ จึงเรียกเขาไว้ อ้อ จริงสิ วันนี้ตอนที่ได้เท้าออกไปข้างนอก มีชายแก่คนหนึ่งมาหาท่าน พอข้าบอกว่าท่านไม่อยู่ เขาก็เลยฝากจดหมายไว้ ข้าวางจดหมายฉบับนั้น ไว้บนโต๊ะในห้องหนังสือนะเจ้าคะ หลังจากบอกเสร็จ นางก็เดินเข้าไปในครัว ใครกัน เขาได้บอกหรือไม่ว่าเป็นใคร ซีหยุนจือตอบกลับเสียงดังออกมาจากในครัว ไม่ได้บอกเจ้าค่ะ เพียงบอกว่าเป็นเพื่อนเก่าของท่านในแคว้นฉี และบอกว่าอยากเจอท่าน ถ้าท่านได้ยินเช่นนี้ ก็จะรู้ได้ทันทีว่าเป็นใครเจ้าค่ะ หลังจากนั้นปู้ฐานก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ซีหยุนจือจึงรู้ได้ว่าทันทีที่เขาเห็นจดหมายนั้นแล้ว และคงรู้แล้วว่าคนที่ต้องการเจอเขาเป็นใคร ส่วนนางก็ทำหน้าที่ส่งสารเรียบร้อย จึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้อีก เมื่ออยู่กันเพียงสามคน ซีหยุนจือจึงทำกับข้าวแค่สองอย่าง กับน้ำแกงร้อนๆ เมื่อเตรียมอาหารเรียบร้อย หญิงสาวจึงเรียกสองพ่อลูกมากินมื้อกลางวัน ระหว่างกินข้าว นางก็ถามปู้ฐานว่า ใต้เท้า ท่านรู้หรือยังเจ้าคะ ว่าคนที่เขียนจดหมายถึงท่านเป็นใคร ปูฐานคีบอาหารให้นาง แล้วก็คีบให้เสี่ยวอัน พอได้ยินหญิงสาวพูด เขาก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า แล้วคีบอาหารใส่ปากตัวเอง ข้าไม่เคยรู้มาก่อน ว่าไต้เท้ามีสหายอยู่ที่แคว้นฉีด้วย ซีหยุนจือเห็นปู้ฐานมีท่าทีแปลกๆ จึงอดถามต่อไม่ได้ ชายหนุ่มมองหน้านางสักครู่ก็เอ่ยว่า ก็แค่รู้จักมานาน แต่ไม่ได้เป็นสหายกัน อย่างน้อยข้าก็ไม่เคยนับว่าคนผู้นั้นเป็นสหาย ซีหยุนจือหัวเราะออกมาเบาๆ ผู้เฒ่าคนนั้นอุตส่าห์เรียกท่านว่าสหาย ท่านกลับปฏิเสธเขาเสียได้ ปูฐานเงยหน้าออกจากจานอาหาร เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าคนผู้นั้นเป็นชายแก่ นางอาจจะเป็นหญิงสาวก็เป็นได้ ซีหยุนจือเลิกคิ้วแล้วถามว่า หญิงสาวหรือ สาวมากไหมเจ้าคะ นางสวยหรือเปล่า ปูฐานได้ยินคำถามตรงไปตรงมา ก็อดขำไม่ได้ สาวมากๆเลยล่ะ สวยเสียด้วย และเจ้าหึงหรือไม่ ซีหยุนจือเห็นเขาถาม ด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า แววตาเป็นประกาย ก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังแกล้งยั่วนางเล่น จึงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วตอบว่า หึงอะไรกันเจ้าคะ ข้ายังนึกดีใจว่าถ้าในบ้านเรามีน้องสาวอีกคน ก็คงจะคลึกครื้นดี ปูฐานยิ้มแล้วส่ายหน้าเบาๆ จากนั้นก็ไม่ได้พูดหยอกล้อนางอีก ทั้งสามกินข้าวร่วมกันอย่างเอร็ดอร่อย และมีความสุข หลังจากกินมื้อกลางวันเสร็จ เสี่ยวอันก็งอแง อยากจะให้บิดาเป็นคนส่งเข้านอน ปูฐานไม่อยากขัดใจ และเต็มใจที่จะไปส่งบุตรชายในห้องนอน เมื่อซีหยุนจือล้างจานเสร็จ ก็ไปที่ห้องหนังสือ จดหมายฉบับนั้นยังวางอยู่ที่เดิม แต่มีร่องรอยของการเปิดอ่านแล้ว นางเดินเข้าไปหยิบจดหมายฉบับนั้นขึ้นมาอ่าน จากนั้นก็วางลงดังเดิมด้วยสีหน้าเรียบเฉย ข้อความในจดหมายเขียนไว้ว่า ห่างเหินเนิ่นนานปี ทุกชีวีย่อมแปรผัน พรุ่งนี้สาย ณ ศาลาช้างด้านใน ได้เจอกัน หวังว่าวันนั้นท่านคงไม่แช่เชือน เมื่อดูจากตัวอักษร การตวัดเส้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขียนอย่างเป็นระเบียบและสวยงาม แต่ยังคงพลิ้วไหว และอ่อนช้อยประดุจลายมือของสตรี ผู้เขียนจะต้องเป็นสตรีที่มีความเข้มแข็ง กล้าหาญเป็นแน่ ส่วนชายชราที่เป็นผู้ส่งสารเมื่อเช้า ก็คงจะเป็นพ่อบ้าน เมื่อดูจากการแต่งกาย และกิริยาท่าทางที่ถูกฝึกมาอย่างดี ทำให้เดาได้ว่า ผู้เป็นนายจะต้องเป็นสตรีที่มาจากตระกูลสูงศักดิ์ กระดาษที่อีกฝ่ายใช้เป็นกระดาษทำจากเหอกัวใช้เส้นไหมทองเป็นส่วนประกอบหลักซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ยาก มีกลิ่นหอมกำจายออกมาทำให้นางมั่นใจว่านี่ต้องเป็นจดหมายที่เขียนโดยสตรีผู้งดงามเพรียบพร้อมรู้จักการหว่านเสน่ห์ และอีกฝ่ายกำลังนัดสามีของนางให้ไปพบในตอนสายของวันพรุ่งนี้ ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเบื้องหลังการนัดหมายคงไม่ใช่แค่เพื่อนเก่าอยากพบกัน ซีหยุนจือวางจดหมายฉบับนั้นลงบนโต๊ะดังเดิมไม่คิดปิดบังเรื่องที่นางแอบอ่านข้อความในนั้น เพราะเขาเองก็วางจดหมายไว้อย่างเปิดเผยเช่นกันนั่นหมายความว่า เขาเองก็ไม่ต้องการให้ข้อความในจดหมายเป็นความลับสำหรับนาง จดหมายถูกอ่านแล้วสิ่งสำคัญคือในใจคิดอ่านประการใดต่างหาก เช้าวันต่อมาปูฐานรอถึงช่วงสายของวันจึงออกจากบ้านไปพร้อมกับเสี่ยวอัน หลังจากสองพ่อลูกออกไปแล้วซีหยุนจือก็ออกจากบ้านเช่นกัน สาราชางเป็นศาลาหินอ่อนกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองโยโจ ตั้งอยู่ระหว่างเมืองฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตก คนแคว้นฉีทุกคนรู้จักสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี ซีหยุนจือใช้ชีวิตอยู่ในแคว้นฉีมาร่วมเดือนจึงรู้จักศาลาชางที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ ดังนั้นหลังจากซื้อของที่ตลาดเสร็จ นางก็มุ่งตรงไปที่ศาลา หญิงสาวเข้าไปนั่งในร้านน้ำชาที่เป็นตึกสองชั้น นางเลือกโต๊ะที่อยู่ริมหน้าต่างซึ่งเป็นตำแหน่งที่มองเห็นเด็กน้อยชายหนุ่มและหญิงสาวที่กำลังสนทนากันที่ศาลาช้างได้อย่างชัดเจน ชายหนุ่มและเด็กคนนั้นก็คือสามีและลูกชายของนาง เสี่ยวอันนั่งบนตักของปู้ฐาน ในมือกำลังถือของเล่นที่บิดาเพิ่งซื้อให้ ส่วนผู้ที่นั่งตรงกันข้ามคือสตรีที่ปักปิ่นปักผมสีทอง เมื่อมองจากด้านหลังก็พอจะเดารูปโฉมได้ ซีหยุนจือเห็นปู้ฐานนั่งอยู่ตรงข้ามกับสตรีนางนั้นเขาทำเพียงนั่งนิ่งๆและนานๆทีจะเอ่ยปากพูดโต้ตอบคล้ายกับกำลังตั้งใจฟังว่าสตรีผู้นั้นเล่าอะไร ทั้งสองสนทนากันตั้งแต่เวลาสายจนกระทั่งบ่ายคล้อยปูฐานจึงได้อุ้มเสี่ยวอันเดินออกจากศาลาช้างไป ซีหยุนจือนั่งอยู่ริมหน้าต่างเมื่อปูฐานและเสี่ยวอันออกไปแล้วนางก็ไม่ได้รีบร้อนลุกตาม ตอนนั้นเองที่สตรีซึ่งซีหยุนจือเห็นเฉพาะด้านหลังค่อยๆลุกขึ้นและหันกลับมา หญิงผู้นั้นมีดวงตาเฉียบคมดังแววตาเหยี่ยว คิ้วโก่งได้รูปใบหน้างามสง่าราวกับนางพญาหงส์ผู้สูงศักดิ์ ซีหยุนจือมองสตรีผู้นั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ตอนที่มองจากทางด้านหลัง นางพยายามจินตนาการไปต่างๆนานาถึงใบหน้าที่งดงามของสตรีผู้นี้ แต่เมื่ออีกฝ่ายหันกลับมา จึงเห็นว่าอีกฝ่ายดูสง่างามน่าเกรงขาม กิริยาท่าทางดูองอาจ ผึ่งผายคล้ายบุรุษนักรบผู้กล้า ไม่ใช่สาวสวยละมุนละไม และอ่อนหวานอย่างที่นางคิด จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ